มารอกาแฟรอกาแฟนี่นี่กาแฟ แก้วถุงหนึ่งมีหกแก้วไม่เหมือนบราซิลบราซิลถุงละสองแก้ว เราถามเขาได้ไหมว่า
ขอดูหน่อย
Hello you can you can on top to แก้วละสองร้อยห้าสิบ
ซึ่ง
แก้วละสองร้อยห้าสิบซึ่งบราซิลแก้วละเก้าสิบที่นู่นเขาไม่ไม่คิดสตาร์บัคไง คนเอเชียกินสตาร์บัคไงแต่คนบราซิลไม่เอาสตาร์บัคไงเขามีกาแฟพื้นถิ่นของเขาร้านกาแฟ
รสชาติต่างกันเยอะไหม
รสชาติสตาร์บัคก็เหมือนกันทั่วโลกแต่กาแฟบราซิลอร่อยกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยว
กระเป๋า
เดี๋ยวเราถือเดี๋ยวเราอ่าถือคนเดียวได้เลย เพื่อนน้อง
ถ้าเราไปบราซิลเราถือคนเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าบราซิลก็คือถุงละสองแก้ว ที่นี่เขาเป็นหูหิ้วไงใส่ถุงละแปดถุงละมีถุงหนึ่งใส่สิบสองแก้วนะถุงเนี้ยสิบสองแก้ว ท่านนั้นที่แสดงความประสงค์จะเลี้ยงสตาร์บัคน้องมื้อนี้ เราจ่ายกันสามคนนะคะ ก็คือแม่บอยออกเงินเอ้ยผู้ผิดสองคนแม่บอยออกเงินกับเขาเขาโอนเงินมาจำนวนหนึ่งแม่บอยออกเยอะหน่อย เพราะว่าที่นี่แก้วละสองร้อยห้าสิบแพงกว่าเมืองไทยประมาณร้อยหนึ่งฮัลโหล
ๆสวัสดีครับ
กอยู ไกลมาก
โอ้โหได้ไหม
ซื้อสิเอาเลย
โฮลา ว้าว โอลา
นี่สิบสองแก้วนะ
อันนี้มีช็อกโกแลตช็อกโกแลตอยู่ฝั่งนี้จ้า
ก็เดินมาจากนู้นมันไกลเอ่อมีกาแฟประมาณสิบแก้วอเมริกาโน่สิบแก้วแล้วก็ช็อกโกแลตสิบแก้ว
มีกาแฟด้วย ใช่ ใช่ครับ ใช่
สั่งอะไร
ครับ
ค่ะ
หนักนะ โอ้ยไหวอยู่แหละ <laughs> นักกีฬา ครับ กินเยอะๆนะ เติมพลัง
เบบีมามาไอไอแบมมาแฟมา
แดงเอาลูกคนมีมอคค่ามีลาเต้ แล้วก็มีไอซ์
เอาเอามาเอามา พี่เอากาแฟดำ
แต่ดำไม่มีมีอเมริกาโน่ได้ไหมล่ะ
ชี้พร้อมกันเลยเขาจะเอา
โอ้โห เย้ อันนี้อะไร
ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้
ได้
เป็นเมบีอยู่ช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตไปก่อน
เด็กกินช็อกโกแลตไปก่อน
ใช่โตแล้วก็กินกาแฟ
นี่กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะน้องเนยกำลังใจเยอะมาก
แม่สิ แม่
ครับ
ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ หายแล้ว
เพราะอะไรแพร่เชื้อไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าแพร่เชื้อใส่คนอื่น
แม่ก็ได้ก็ได้อันใหม่มานะเห็นยัง
อะไรอ่ะ
เขาไปสักคิ้วมาใหม่เลย
ทำไมอ่ะ
เดินเจอประตูห้องน้ำ
ไหน
จริงเหรอ
ไหนวะอุ๊ย หนู
ไปทำบุญไหม ไม่เป็นไรค่ะ หนูอะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมึนๆอย่างเงี้ยเหรอ
หนึ่งในโลก ที่สามารถทำได้
ได้
ที่ที่ไม่มี
อ๋อสเปรย์สีอยู่นี่
อุ้ยแต่หนูได้กินสเปซสีแล้ว